ในโลกยุค digital ที่ก้าวล้ำ การสื่อสารที่ต้องรวดเร็วและทันสมัย โซเชียลเน็ตเวิร์กประตูบานใหม่ของข้อมูลรอบทิศทาง
คุณต้องมองว่าจากที่ไม่ปกติมันกลายเป็นเรื่องปกติ
จริง ๆ แล้วอ่ะตอนนี้โลกออนไลน์เข้ามามีผลกระทบ แล้วก็มีบทบาทในชีวิตของคุณมากกว่าที่เป็นอยู่กว่าเดิมแบบหลายเท่าอะครับ
จากคนธรรมดาผู้กลายเป็นซูเปอร์สตาร์ที่มีผู้คนติดตามมากมายในโลกโซเชียล
คนที่ดังในอินเทอร์เน็ตก็คือ Net Idol ครับ
พี่รู้สึกว่า Net Idol เป็นตัวประหลาด
วิถีชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริงของเรากำลังจะเปลี่ยนไป
โซเชียลมีเดียทำให้คนเราขุดภายในออกมา แบกกางไว้บนโต๊ะเสิร์ฟให้เห็นต่อหน้า คนเลยตกใจ
ทุกความจริงสู่เรื่องจริงยิ่งต้องเล่า ทุกคืนวันจันทร์ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ทาง SpringNews ที่เดียว